สามรัฐมนตรีจากสามพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ พวกเขาประสานเสียง ว่าพวกเขาคงไม่ใช่พ่อมหาจำเริญตามที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพูดจาพาดพิงถึงอย่างแน่นอนค่ะ และการที่รัฐมนตรีจากทั้งสามพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ต้องออกมายืนยันเช่นนี้นะคะ เพราะว่านัยยะคำพูดจากคุณทักษิณครั้งนี้ไม่ได้ออกมาในมุมที่เรียกว่าเป็นบวกค่ะ แต่เหมือนจะเป็นการแซะเป็นการกระทบกระเทียบกันมากกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ และคุณวราวุฒิศิลปะอาชา ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ พวกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าคุณทักษิณนะคะหมายถึงใครค่ะ แต่ยืนยันว่าทุกวันนี้กระทรวงที่อยู่ในความรับผิดชอบ ทุกคนต่างทำงานหนักค่ะแล้วก็ยังเป็นกระทรวงที่ไม่ได้รับเม็ดเงินงบประมาณเป็นจำนวนสูง ถึงขั้นที่ทำให้เกิดปัญหาเงินค้างท่อแต่อย่างใดค่ะ สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะสืบเนื่องมาจากการที่คุณทักษิณนะคะ เดินสายไปพบกับพี่น้องคนเสื้อแดงค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ ตอนหนึ่งนะคะ คุณทักษิณก็ได้พูดเปิดใจกับพี่น้องคนเสื้อแดงค่ะ บอกว่าตอนนี้ไม่เหมือนตอนที่เป็นพรรคไทยรักไทยค่ะตอนนี้พรรคขนาดเล็กลง มีรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงน้อยลง บางทีรัฐมนตรีกระทรวงข้างเคียงทำงานด้วยกันไม่คล่องตัว พยายามทั้งนวดทั้งบีบให้ช่วยกัน ทำงานเถอะพ่อมหาจำเริญช่วยกันหน่อยเถอะ ถ้าพ่อมหาจำเริญไม่ทำตัวใครตัวมันนะครับ วันนี้ถือว่าบ้านเมืองคือหัวใจที่เราจะต้องทำให้ผ่านไปให้ได้ การออกมาเล่นบทนำนอกคณะรัฐมนตรีของคุณทักษิณค่ะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อราวเดือนธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้คุณทักษิณไม่พอใจพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรุนแรงค่ะ ถึงขั้นท้านะคะว่าใครไม่อยากอยู่ร่วมรัฐบาลก็ขอให้บอกมา และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ คุณทักษิณนะคะ ก็ได้ไปบ่นที่จังหวัดลำพูนค่ะ บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ มีด้วยกันหลายพรรคทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความล่าช้า ดังนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะขอให้พี่น้องประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพียงพรรคเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าการที่คุณทักษิณนะคะ ที่เขาต้องออกโรงค่ะส่งเสียงไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหลายต่อหลายครั้งค่ะ เพราะว่าเขาเองรู้ดีนะคะว่าแม้ในครม.ค่ะ ความขัดแย้งแม้จะมีแต่ก็ไม่ถึงขั้นแตกหัก แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ไม่มีใครฟังเสียงจากลูกสาวของเขาค่ะ คือคุณแพทองธารชินวัตรนอกเสียจากรัฐมนตรีค่ะจากพรรคเพื่อไทยด้วยกันเองเท่านั้น และแม้นะคะบทที่คุณทักษิณกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ค่ะ จะต้องถูกฝ่ายค้านนำไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในศึกซักฟอกในสัปดาห์หน้าก็ตามนะคะ แต่เมื่อคุณทักษิณค่ะ เขาเองกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นไฟบังคับ มันก็เป็นเรื่องยากนะคะ ที่สทรอย่างคุณทักษิณจะหลีกเลี่ยงไปได้ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ รัฐบาลกำลังถูกโจมตีอย่างหนักค่ะ ว่ารัฐบาลของนายกแพทองธาร ผ่านไปแล้ว หก เดือน แต่ยังไม่มีผลงานที่เรียกว่าเข้าตาประชาชนค่ะ สิ่งนี้ต่างหากค่ะ จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับนายกแพทองธาร มากกว่าศึกซักฟอกที่เธอกำลังจะเผชิญค่ะ